สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะ สมัยจะมาพูดถึง ห้า ลัคนาราศีที่มีเกณฑ์โชคดีเกี่ยวกับเรื่องของเงินเงินทองทองนะคะ ความโชคดีตรงนี้เนี่ยอาจจะแตกต่างกันออกไปบางคนได้เงินเก่านะคะ บางคนก็หยิบจับทำอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะคะ และต้องอธิบายกันแบบนี้ค่ะว่า ห้า ลัคนาราศีที่สมัยคัดมานี้จะไม่ได้มีการจัดอันดับค่ะ ว่าใครเป็นอันดับหนึ่ง อันดับสอง หรืออันดับสามนะคะ เราก็จะยกมาแล้วก็อธิบายกันให้ทราบแต่ละลัคนาราศีเลยค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีธนูค่ะ ชาวธนูท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีธนู ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีธนูนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคมจนถึงวันที่ สิบห้า มกราคมโดยประมาณค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีธนู ว่าทำไมคุณถึงติดโผเป็นหนึ่งในห้าลัคนาราศีที่จะมีข่าวดีด้านการเงินที่จะมีความสำเร็จทางด้านการเงินนั่นเองค่ะ ชาวลัคนาราศีธนูคะต้องมาอธิบายตั้งแต่จุดเริ่มต้นกันก่อนเลยนั่นก็คือการที่ดาวประจำตัวของคุณมีความเข้มแข็งคือเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในเรือนพันธุแบบนี้เนี่ยนะคะมันจะส่งผลดีต่อคุณในหลายด้านมากนะสำหรับชาวธนูนะคะดาวพระพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนเป็นดาวประจำตัวของคุณและอย่างที่บอกไปว่าดาวพระพฤหัสนั้นเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในเรือนพันธุการที่ดาวพระพฤหัสมาอยู่ในเรือนที่สี่แบบนี้ก็จะได้เกณฑ์อีกเกณฑ์หนึ่งที่เรียกว่าปทุมเกณฑ์ด้วย เพราะฉะนั้นดาวพระพฤหัสก็จะเป็นทั้งเกษตราธิบดีและเป็นทั้งปทุมเกณฑ์ มีความอุดมสมบูรณ์มีความเข้มแข็งมีความเป็นปึกแผ่นอย่างมากเลยทีเดียวพันธุหมายถึงบ้านรถที่ดินหลักทรัพย์อสังหาริมทรัพย์พันธุหมายถึงการแต่งงานพันธุหมายถึงการสร้างเนื้อสร้างตัวหมายถึงความพยายามหมายถึงตำแหน่งหน้าที่การงานและหมายถึงความมั่งคั่งร่ำรวยก็ได้เช่นเดียวกันเมื่อดาวพระพฤหัสมาอยู่ในเรือนของความมั่งคั่งร่ำรวยแบบนี้นะคะคุณมีเกณฑ์ที่จะได้เงินก้อนโตคุณมีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานและแน่นอนว่าจะประสบความสำเร็จในเรื่องของการเงินด้วยงานดีเงินดีเนี่ยมันจะพ่วงกันสำหรับชาวธนูนะคะสมัยต้องบอกต้องขออธิบายร่วมกันเลยนะคะคือมันจะพ่วงกันคืองานดีเงินดีแบบนี้เลยหรือบางคนมีโอกาสได้สร้างเนื้อสร้างตัวได้เป็นนายตัวเองได้บุกเบิกได้ริเริ่มได้แต่งงาน นะคะได้สร้างครอบครัวแบบนี้ก็ได้นะคะซึ่งเป็นจังหวะกะเกณฑ์ที่ดีมากๆเลยทีเดียวสำหรับชาวลัคนาราศีธนู และอีกเหตุผลหนึ่งค่ะที่จะมาส่งเสริมมาสนับสนุนทำให้ชาวธนูติดโผเป็นหนึ่งในห้าลัคนาราศีที่โชคดีในเรื่องของการเงินครั้งนี้คือดาวพระศุกร์ค่ะเพราะดาวพระศุกร์นั้นเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะและเป็นดาวเจ้าเรือนอริของคุณดาวเจ้าเรือนโชคลาภโคจรมาร่วมกันกับดาวพระพฤหัสในเรือนพันธุนะคะดาวพระศุกร์กับดาวพระพฤหัสเนี่ยโคจรมาเจอกันก็ว่ายากแล้วแต่การโคจรมาเจอกันครั้งนี้ได้เกณฑ์ที่ดีทั้งคู่ยิ่งยากเข้าไปใหญ่โอกาสแบบนี้ไม่ได้หากันง่ายๆนะคะต้องอธิบายกันตามตรงแบบนี้เลยนะดาวพระพฤหัสเป็นดาวศุภเคราะห์ดาวใหญ่เป็นดาวศุภเคราะห์อันดับหนึ่งเป็นเกษตราธิบดีในเรือนพันธุมาเจอกันกับดาวพระศุกร์ซึ่งถือว่าเป็นดาวศุภเคราะห์เช่นเดียวกันและเป็นมหาอุดในเรือนพันธุนะคะมหาอุดหมายถึงชัยชนะ มหาอุดหมายถึงมีมากมีล้นมีเยอะนะคะหมายถึงความมั่งคั่งร่ำรวยเกษตราธิบดีก็หมายถึงความมั่นคงความอุดมสมบูรณ์ดาวทั้งสองดวงมาเจอกันอยู่ที่เรือนพันธุแน่นอนว่าคุณจะมีความสำเร็จในเรื่องของหลักทรัพย์ที่ทางค่ะได้จัดการเกี่ยวกับบ้านรถที่ดินบางคนอยากโยกย้ายที่อยู่อาศัยอยากซื้อบ้านใหม่ซื้อรถใหม่มีเกณฑ์ได้ซื้อในช่วงนี้นะคำว่าเงินดีเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเงินจะเข้ากระเป๋าคุณอย่างเดียวแต่มันยังหมายถึงการที่คุณได้นำเงินไปซื้อของที่คุณอยากได้อันนี้ก็คือเงินดีเพราะเรามีเงินเราถึงได้ซื้อนะคะมันเป็นอารมณ์นั้นนะจะต้องทำความเข้าใจกันแบบนี้นะบางคนอาจจะไม่ได้ซื้อบ้านซื้อรถแต่ได้นำเงินไปตัดหนี้บ้านไปตัดหนี้รถหรือนำเงินไปตัดหนี้บัตรเครดิตโล่งขึ้นสบายใจขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะคะหรือบางคนอาจจะเป็นลักษณะของการรีโนเวทบ้านตกแต่งบ้านแบบนี้ก็ได้ซ่อมแซมรถ maintenance รถนะคะซึ่งคุณมีแผนมี plan ที่จะซ่อมแซมนานแล้วก็หาจังหวะหาโอกาสนี้เลยนะหรือบางคนก็จะเป็นในเรื่องของการได้เงินเก่าค่ะได้เงินค้างคาได้เงินเคลมประกันได้เงินตกเบิกได้เงินปันผลได้เงินที่ลูกหนี้ยืมไปแล้วเขายังไม่ได้มาชำระคุณเนี่ยคุณก็จะได้รับในช่วงนี้นะคะซึ่งชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยจะมีความปังมากเกี่ยวกับเรื่องของการเงินปังมากเกี่ยวกับเรื่องของการงานมีโชคมีลาภเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคได้เลขบ้านเลขรถให้โชคให้ลาภกับคุณเลขคุณพ่อเลขคุณแม่เลขผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านให้โชคให้ลาภกับคุณอายุคุณพ่อคุณแม่วันเดือนปีเกิดท่านเลขเบอร์โทรศัพท์ท่านเลขบัตรประจำตัวประชาชนท่านก็มีเกณฑ์ที่จะให้โชคให้ลาภกับคุณเช่นเดียวกันนะคะและคำว่าพันธุอีกความหมายหนึ่งของเขาก็หมายถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะชาวลัคนาราศีธนูท่านใดถ้ามีโอกาสได้ทำบุญนะคะก็สามารถที่จะขอพร ขอชัยจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือหรือบรรพบุรุษที่คุณเอ่อของคุณที่ได้ล่วงลับไปแล้วนะคะอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้บรรพบุรุษอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรแบบนี้ค่ะก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับข่าวดีทางด้านการเงินนั่นเองนะคะอีกดาวหนึ่งค่ะที่จะมาหนุนทำให้ชาวลัคนาราศีธนูติดโผเป็นหนึ่งในห้าลัคนาราศีนั่นก็คือดาวพระเสาร์ค่ะซึ่งดาวพระเสาร์นั้นเป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะเนี่ยโดยตรงเลยเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินของชาวลัคนาราศีธนูและดาวพระเสาร์ก็เป็นเกษตราธิบดีอยู่ในเรือนการเงินในขณะนี้ดาวการเงินเข้มแข็งเป็นเกษตราธิบดีนะคะคือคุณจะมีความมั่นคงเลยนะในด้านการเงินนะแล้วก็มั่นคงมาแล้วเป็นระยะเวลากว่าสองปีซึ่งในขณะนี้เนี่ยดาวพระเสาร์ก็ยังอยู่ในเรือนกดุมภะจะทำการโคจรยกย้ายอีกทีนึงก็วันที่หนึ่งมีนาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกเราก็จะมาดูกันอีกทีนึงว่าจะส่งผลอย่างไรต่อคุณแต่สมัยต้องขอกระซิบตรงนี้เลยว่าส่งผลดีอย่างแน่นอนนะคะดีต่อเนื่องเลยสำหรับชาวธนูนะดาวการเงินเข้มแข็งแบบนี้นะคะคุณมีเกณฑ์ได้หยิบจับเงินก้อนการเงินคล่องตัวใครติดขัดนะคะก็จะหาทางออกทางแก้ได้แต่นะคะก็ยังมีแต่อยู่ว่าดาวพระเสาร์เป็นดาวโทษทุกข์ค่ะเมื่อโคจรไปอยู่ที่ภพใดเรือนใดก็จะทำให้คุณนั้นเหนื่อยมากขึ้นในภพนั้นเรือนนั้น คุณหาเงินได้เยอะก็จริงแต่ความเหนื่อยมันก็มากขึ้นตามมามีความเครียดมีปัญหาที่ต้องแก้นะคะเจอเรื่องราวติดขัดมีอุปสรรค แต่สุดท้ายถามว่าสำเร็จไหมสำเร็จค่ะเพราะว่าดาวพระเสาร์เป็นเกษตราธิบดีนั่นเองแต่ก่อนที่จะสำเร็จเนี่ยมันค่อนข้างเหนื่อยยากลำบากเหลือเกินกว่าจะได้เงินมาต้องเสียเหงื่อต้องออกแรงเนี่ยมันจะเป็นอารมณ์นี้นะคะสมัยเพียงแต่เปรียบเปรียบเปรยให้ฟังนะบางคนทำงานในออฟฟิศอาจจะไม่ได้ออกเหงื่อออกแรงหรอกแต่มันหมายถึงความเครียดความกดดันที่คุณได้รับนั่นเองนะคะคือคุณอาจจะต้องรับผิดชอบหลายอย่างหรืออาจจะต้องดูแลหลายฝ่ายหรืออาจจะต้องทำมากขึ้นนะคะเพื่อที่จะได้เงินมาเนี่ยมันจะเป็นอารมณ์นี้แต่สำเร็จไหมสำเร็จนั่นเองค่ะคร่าวๆเท่านี้สำหรับชาวลัคนาราศีธนูสมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวธนูทุกคนทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ